เอยโย what's up อยู่ผม BBQ GAMER นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Battlefield 6 กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้ทำการปลดล็อกปืนกระบอกนี้นั่นก็คือ NVO สองสองแปด อี มานั่นเองนะครับอ่าผมก็แต่งมาประมาณนี้แล้วนะ มีทั้ง muzzle เป็นตัวนี้นะฮะ Single Port Brake Barrel ก็จัดเป็นตัวนี้ครับ สี่ศูนย์เก้า มอมอ Standard Under Barrel ก็อันนี้เลยครับ Classic Vertical นะครับ Magazine ก็จัดเป็นอันนี้ครับ สี่สิบ Mag สี่สิบ นัดกันเลยทีเดียวนะ กระสุนก็เอาเป็นอันนี้ครับ Soft Point นะ เวลาเรายิงหัวเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ทุกคนที่เป็นรูปหัวกะโหลกขวาล่าง ถ้าเราเปลี่ยนกระสุนอื่นเนี่ย damage เข้าหัวมันจะคูณ หนึ่งจุดสามห้า แต่ถ้าเป็นกระสุนอันนี้นะครับ มันจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะศูนย์เล็งก็เอาเป็นอันนี้ครับ เอส ยู หนึ่งสองสาม นะ คูณ หนึ่งจุดสองห้า ไป อันอื่นก็ไม่ได้ใส่ครับ เลเซอร์อันนี้ไม่ใส่ครับ point มันไม่พอแล้วนะครับ test เบื้องต้นนะครับ การยิงต่างๆก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเล็งหัวเนี่ย นี่ครับ ความแม่นต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ หลังจากเราตกแต่งปืนมาบ้างแล้วนะ ผมลืมบอกไปนะครับว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมี damage อยู่ที่ สามสิบสาม ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรถ้าเทียบกับปืนกลกระบอกอื่นๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ let's go มาครับทุกคนลุยกันในโหมด Conquest นะฮะ โอ้ my gosh มาถึงก็เริ่มเลยเหรอทุกคน นะครับ เอ้าผมไม่ได้เลือกไอ้นี่มาเหรอสาย เออ ไม่ได้เลือกสายมานะฮะ ใครมันรีบยิงจังเลยเนี่ย มาจุด E ก่อน จุด E ยึดไปครับ โอ้ย โอ้ my gosh ใครยิง ฝ่ายเรายิงกันเอง แน่เลย เฮ้ย ไป ไปจุด B ดีกว่า ไปเพื่อน ไป ฝ่ายศัตรูไปยึดจุด B แล้วนะฮะ นี่พังประตูไป ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวปะทะแล้ว เข้าไปได้ไหมในนี้ไม่ได้นะ แนวปะทะแล้ว โอ้โห ชักปืนช้าว่ะ นี่ขนาดไม่ได้เล็ง อ่า สโคปนะฮะ ยังโดนเลยทุกคน โอ้ มาเยอะมากครับตรงนี้ จุด B ไปครับ เปิดจุด C ไป เฮ้ย ยิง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  มันยิงไม่เข้าเหรอกระสุนกระบอกเนี้ย เดี๋ยว ถังแก๊สยิงได้ไหมโอ้ระเบิด ถอยกันนี่เพื่อน โอ้ my gosh ศูนย์หมด reload แป๊บ เพื่อนเราซ่อมอยู่อ่ะเพื่อนเราซ่อมอยู่แนวหลังนะ นี่เก็บไปแล้ว นี่มันไปซ่อมเหรอมันไปซ่อมเหรอมันไปซ่อมเหรอ โอ้ โอ้ my gosh เอ่อ engineer ฝั่งเรา น่าจะตายเมื่อกี้นะฮะ เราก็ตายตามเพื่อนไป โอเคเพื่อนยึดมาไม่ใช่เพื่อนชุบมาแล้ว นะครับถอยก่อนถอยก่อนรู้สึกว่ามันจะเดือดเกินไปแล้ว เอ้าทำไมมัน mark อยู่ตรงนี้ ไปครับ โอเค เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว ยิงอัดไป ตรงนี้รู้สึกว่าเราจะตึงกำลังได้อยู่ ดูเหมือนจะมีรถถังว่ะ โอ้ my gosh ถล่มทลายโอ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย มองอะไรไม่เห็นเลยวะ ไหนวะเนี่ย ตึกรามันช่องพังถล่มทลาย เรียบร้อย เรียบร้อย มา ใจเย็นเพื่อนใจเย็นไปเดียวกัน รถถังเรามาเวทเสริม โอ้รถถังรถถังรถถัง มาให้เพื่อนมาให้เพื่อนแป๊บ อันนี้มี tank spotted มาจุดให้เพื่อนนะ ปิดประตูไป เพื่อนเรานอนตรงนั้นเหรอ โอ้โห ดักตรงนั้นเลยเหรอ โอเค สวย ไป เพื่อนมาเกิดตรงนี้แล้ว เฮ้ย นั่นอยู่นู้น ที่เราเห็นมันวิ่งอยู่ หายไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ รู้สึกเหมือนจะเยอะ สวย ถอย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  รถถังแม่งมาแล้ว เฮ้ย มัน มัน มันยังไม่พังเหรอน่ะ โอเคพัง เฮียเฮีย อะไรเนี่ย ลบลบลบ <laughs> อะไรวะเนี่ย ดัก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  ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเยอะ อุ๊ยอุ๊ย ยิงจากไหนอะ โอ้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  โอ้โห แม่งสวน อาร์ พี จี มาก่อน ยิงไปห้าตายไปแล้วหนึ่งตัว นี่กำลังจะเป็นตัวที่สองสินะ จุด เอ นี่หว่าอยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงหน้าเราเลย ไม่มีใครละ ไปดีกว่าครับ เมื่อกี้เราก็ยิงรัว โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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  อุ้ย โดนอะไรเนี่ย โดนอะไรเนี่ย ดูก่อน ดูลาดเราก่อน อุ้ย ยิงจากไหนวะ สวย นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ โอ้ระเบิด รถถังไปละ เราไม่สู้ สู้ไม่ได้ ไป ลุย อยู่ข้างบนเหรอ ไปดูสิ รถถังเรา สวย มาเลยเพื่อน มา อยู่แถวนี้ก่อน อยู่แถวนี้ก่อน โอ้โห ฉีดยาก่อน ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ สองตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้สองตัว น่าจะไปทางนี้แล้ว กระสุนหมด ชิบหายตกใจหมด <coughs> อื้อหือ อัดเข้าไปในรูได้แต่ตรงนี้ <laughs> โดนสวนตาย เพื่อนยังไม่เข้ามาเลย ช่วยหน้าไม่ได้แล้ว เยอะจัดเลยตรงนี้นะฮะ เยอะจัด ไปครับ จุด B นะจ๊ะ โอ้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  จุด E โดนยึดไปแล้ว โดนอะไรวะ เฮ้ย ทำไมเลือดลดแบบฮวบเลยตรงนี้ งงชิบ กูโดนอะไรวะเนี่ย ฮะ เลือดไม่เพิ่มด้วยวะ เลือดแม่งไม่เพิ่มด้วย สวย โอ้ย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  ไป โอ้โอ้โอ้ โอ้โห อืม เข้าหัวเต็ม ไปครับเกิดใหม่ เฮ้ยตายไม่เป็นไรเว้ยเกมนี้เราเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ จะไปจุด B ต้องไปทางนี้ จุด D ก็เดิน ไป ขวามือจุด B มึงอยู่ข้างล่าง เมดิก ไม่มีใครเลยครับ จุด B อยู่ใกล้ๆแท้ๆ ไปครับ ลุยกันต่อ จุด C กำลังโดน ต้องไปจุด C ก่อนว่ะ จุดยึบกลับแล้ว ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ยโดนรัวเลย โอ้โห เพิ่มเลือดแล้วทำไมเลือดไม่เพิ่มโอ้ทำไมดีเลยอย่างงี้ปิงก็สี่เอ็ดเอง โอ้โห แม่งเอ้ย ระเบิดทำไมไม่ไม่นั่นวะ มาเอาเพื่อน เพื่อนตายห่าแล้วแหละ ปิ้ว ปิ้วเรียบร้อย โดนอะไรเข้าไปอ่ะ หืม แล้วทำไมเรายิงแบบ โอ้โห รัวมากเลยแม่งไม่โดนเลยเหรอ กูไปเปลี่ยนสายเหรอ นี่กูไปเปลี่ยนสายอะเนี่ย ก็ไอ้เซานี่หว่า หรือว่าผมไปเก็บไอ้กระเป๋าของเพื่อนมา น่าจะไปเก็บกระเป๋าของเพื่อนมาแล้วก็โดน อือหือ โคตรเยอะ อยู่ข้างหลัง เออ จัดไปพวก Help me please มันหลบอยู่ตรงนั้น มายึดจุด A ก่อน เร็ว Come on man อื้อหือ อยู่แถวนี้เยอะมาก น่าจะตึงกำลังกันอยู่ฮะ ตึงกำลังกันอยู่ช่วยไม่ได้แน่นอน ไปดีกว่า จุด B จุด C จุด C เรากำลังแคปจุด เอากระสุนวันนี้แม่งยิงโดนหัวยังวะ ไม่ทันได้ดูว่าโดนหัวมั่งหรือยัง โอ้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  โอ้โห มึงก็ยิงกูจังอยู่ไหนวะเนี่ย มึงก็ยิงกูจังอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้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 ย โอ้โห ขึ้นไปไงเนี่ยบนตึก Help me please มันอยู่บนตึก โอ้ ไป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  อยู่ข้างบนนั่น เออ แม่งยิงกูยัง เอาฝ่ายเดียวนี่หว่า โอ้ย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  อือหือ ถล่มทลาย Help me Help me โอ้เดินมาให้มันยิง เรียบร้อย เฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้ไหม ช่วยผมหน่อย จะตายแล้ว โอ้ขอบใจมากเพื่อน เอาฝ่ายเดียวกัน เป็นอะไรเนี่ยยิงฝ่ายเดียวกันตลอด โอเค โอ้ย อะไรวะยิงพร้อมมันไม่โดนมันเหรอ ขี้โกงอ่ะเฮีย เห็นเลยเมื่อกี้กระสุนออกไปอ่ะ โอ้ my gosh ไม่มีใครเลยไปดีกว่า จุด C กำลังโดนอีกแล้ว โดนยึดกลับครับ ทีมเรานำอยู่ เฮ้ยจุดดีว่ะจุดดี มองไม่ค่อยเห็นเลย ไม่ รถถังอะรถถัง ไปดีกว่า แม่งทั้งคนทั้งรถเลยเฮีย เอา engineer มาดิ โอ้โห ลุยลุยลุย ยึดจุด E กลับมา อืม ซ่อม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  ซ่อมให้ซ่อมให้ซ่อมให้ ยิงมัน โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปไหนเพื่อนเดี๋ยวรอด้วย พังแล้วเหรอ พังยังเนี่ย โอ้โห พัง พังเรียบร้อย พังเรียบร้อยครับ ไปดีกว่า โอ้ อยู่ไหนกัน โอ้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  หิวแป๊บหิวแป๊บหิวตัวเองแป๊บ มองไม่เห็นใครเลย มองไม่เห็นใครเลย อยู่ข้างบนเหรอ รีโหลดก่อน เออ ลมมัน อืมโดนอะไรวะเนี่ย แม่งข้างหลังอีกแล้ว ไม่ชอบเข้าข้างหลังอย่างเลยเนี่ย
I need a fucking medic!
มันอยู่ตรงนี้ ระวังหน่อยเพื่อน เรียบร้อย ไม่มีใครช่วยเราได้ อืมโดนเข้าไปแม่ง sniper ยิงหัวอีก Help me เรียกเพื่อนก่อน เรียกเพื่อนก่อน อาร์ พี จี ยัดหน้าแม่งเลย เฮ้ย ฝั่งเราเป็นรองอยู่ว่ะ
I'm hit!
ตุยละ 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 เรียบร้อย บางทีมันก็มองยากเกิน เรียบร้อยครับผม จบเกมไปนะฮะ แพ้ได้ไงวะเนี่ย เริ่มต้นรู้สึกว่ามันจะนำอยู่นะ โอ้โห ฝั่งเขายิงไปเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบหก ตัวทำไปได้ไงเพื่อน ขี่รถถังหรือเปล่าวะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน NVO สองสองแปด อี นะ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แรงดีดอะไรต่างๆ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย